หางานสมัครงาน อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานฝ่ายผลิตค่ะ ที่บริษัท Monza Factory เป็นบริษัททำเกี่ยวกับฝากระโปรงคาร์บอนรถยนต์นะคะ รายได้เริ่มต้น 350 บาทต่อวันค่ะ โดยงานนี้รับจำนวน 10 อัตรากันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆที่สนใจไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ บริษัท Monza Factory จำกัดค่ะ รับสมัครพนักงานฝ่ายผลิต 10 อัตรา โดยรับทั้งชายและหญิงนะคะ อายุ 20 ปีขึ้นไปค่ะ วุฒิม.3 ขึ้นไป ทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ มี OT ให้ค่ะ มีประกันสังคม รายได้เริ่มต้นวันละ 350 บาทนะคะ แล้วก็มีท่องเที่ยวประจำปีค่ะ บริษัทตั้งอยู่ที่ตำบลบางพลีน้อย อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ เพื่อนๆที่สนใจโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 088 656 0027 นะคะ ดูแผนที่บริษัทได้ที่ในคลิปที่เราแปะไว้ให้ทางขวามือนี้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ